สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่ราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมานะคะ ก็มีการพักฐานสั้นๆค่ะ โดยเปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,656 US ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในกรอบ 1,652 ถึง 1,662 ค่ะ ราคาทองคำนะคะอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ rebound ขึ้นไปนะคะ ทดสอบบริเวณสูงสุด 1,662 ค่ะ ทั้งนี้ค่ะตลาดนะคะยังคงได้รับปัจจัยลบนะคะ จากการที่เฟดอาจจะยุติโครงการซื้อสินทรัพย์ก่อนเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะก็ยังเป็นแรงกดดันในระยะกลางให้ราคาทองคำไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปแรงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะอัตราการว่างงานของสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ประกาศออกมานะคะ ก็ช่วยหนุนให้ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ ทีนี้ก็ต้องรอมาดูนะคะ ว่าจะมีประเด็นอื่น ๆ ที่หนุนราคาทองคำหรือไม่นะคะ แต่หากถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะพบว่าราคาทองคำนะคะมีแนวโน้มที่จะ rebound ค่อนข้างสูงได้นะคะ โดยถ้าวันนี้นะคะมีการยืนเหนือบริเวณ 1,650 หรือ 1,645 ได้ การ rebound กลับขึ้นไปก็เป็นไปได้ค่ะ เนื่องจากสัญญาณบวกนะคะได้แก่ bullish divergence นะคะที่ราคาทองคำยกตัวต่ำลงนะคะ แต่ตัว indicator ยกตัวสูงขึ้นนะคะ มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้ รวมไปถึงการที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากลงไปทดสอบบริเวณ 1,625 ก็ดีดกลับขึ้นมา เป็นแท่ง candlestick เช่นนี้นะคะ ก็เป็นแรงบวกสนับสนุนให้อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ แต่ดูการพักฐานก่อนนะคะ ว่าจะอยู่ที่ระดับใดนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าไม่ต่ำกว่า 1,645 นะคะ ก็มีแนวโน้มจะ rebound กลับขึ้นไปได้ ก็แนะนำนะคะรออาจจะทยอยซื้อในช่วงบริเวณนี้เพื่อทำกำไรในระยะสั้นนะคะ โดยมีแนวต้านสำคัญคือ 1,665 และ 1,675 ค่ะ โดยนะคะให้แนวรับวันนี้ 1,650 1,645 และแนวต้าน 1,665 และ 1,675 ค่ะ trading ในกรอบในระยะสั้นกันไปก่อนนะคะ เนื่องจากยังไม่เห็นทิศทางขาขึ้นที่ชัดเจนค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ